สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีตุลนะคะ มาดูว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ ขอพลังงานชาวราศีตุล ไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีตุล สิ่งใดจะเกิดขึ้นข่าวเซอร์ไพรส์ข่าวดีนะคะ สามดาบเกิดขึ้น ทำไมต้องเป็นสามดาบ ความวิตกกังวล ความเศร้า toxic ปัญหา ชาวราศีตุล สามไม้เท้า ชีวิตคือความเชื่อ ชีวิตคือความฝัน ความหวัง สวยงามมากค่ะ ไม่ต้องกลัวนะ แปดไม้เท้า สิบไม้เท้า The Hierophant สวยงามจังเลยนะคะ <laughs> ถึงแม้ว่าใบแรกจะขึ้นมาสามดาบนะคะ เป็นเรื่องปกติธรรมดาของคนเราที่เราจะรู้สึกว่า มีปัญหา มีความวิตกกังวล ความเศร้านะ ความไม่สบายใจ หรือว่าปัญหา เกี่ยวกับอารมณ์นะคะ ความคิดมากของเรา หรือว่าความรู้สึกของเรา ความเสียใจ หรือว่าปัญหาสุขภาพก็ตามนะคะ อันนี้ก็ต้อง เหมือนกับว่าเราต้องดึงพลังของเรากลับมาใส่ใจกับตัวเอง ค่อยๆผ่อนคลายตัวเองนะคะ สามไม้เท้า สาม สามไม้เท้า แล้วก็สามดาว ชีวิตคือความเชื่อแล้วก็ความหวัง สามไม้เท้าคุณรู้ไหมว่าอนาคตเร็วๆนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณแปดไม้เท้า จะเกิดการสื่อสารเกิดขึ้น คุณจะเห็นความจริงบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น มองหาบางอย่างภายในใจของคุณ มองหาสิ่งที่คุณต้องการแล้วก็ต้องทำ นะคะ เหมือนกับว่าไม่มีอะไรหรอกที่เราทำไม่ได้ แต่เราอาจจะมีความกังวลและความกลัวเกินไป หรือว่าบางอย่างเราอาจจะท้อใจและเหนื่อยใจ เรารู้สึกล้าบางอย่างภายในใจของเรา แต่เราจะต้องขึ้นสู้ขึ้นมานะ เพราะว่าอนาคตข้างหน้ามีการการติดต่อสื่อสารเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ การได้พบเจอในสิ่งที่คุณฝันและตั้งใจนะคะ ตอนนี้เราอาจจะรู้สึกว่าอยู่ในที่ที่แบบโอ้โห เดิมๆซ้ำๆมานานมากเลยใช่ไหมคะ รู้สึกมันแห้งแล้งมากๆเลย มีแต่พายุโหมกระหน่ำ ไม่มีอะไรมีความทำให้เรามีความสุขเลย เพราะฉะนั้น คุณต้องตามหาสิ่งนั้นให้ได้ ตามหาแล้วก็มองหาสิ่งสิ่งนั้นให้ได้ ค่อยๆทำ เพราะว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณมันเริ่มที่จะเติบโตแล้ว มันยังมีความ มันยังมีความ ความเป็นจริงอยู่นะที่เกิดขึ้น มันยังมีการเติบโตอยู่ ทุกอย่างมันยังไม่ได้จบ มันเพิ่งเริ่มต้นขึ้น เพราะฉะนั้นนี่คือชีวิตของคุณที่กำลังจะเติบโตไป คุณจะหาความสำเร็จความสุขสิ่งใหม่ๆ การต่อยอดไปสู่สิ่งใหม่ๆ คุณจะหา สถานที่ใหม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงาน การทำงาน การขยับขยาย ธุรกิจการงาน การเติบโต หรือว่าสิ่งที่คุณกำลัง รู้สึกติดมานาน มันถึงเวลาที่จะได้คำตอบในสิ่งนั้นนะคะ ความจริงบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น ปรากฏการณ์สิ่งที่ไม่น่าเชื่อกำลังจะเกิดขึ้น ใครจะรู้ว่าคุณจะได้อยู่ๆคุณอาจจะได้เจอสิ่งนั้นโดยที่ไม่น่าเชื่อกับบ่อน้ำที่ ที่กว้างใหญ่ขนาดนี้มากๆเลยนะคะ รู้สึกว่าเห็นแล้วชุ่มฉ่ำอยากที่จะลงไปว่ายน้ำ จากที่รู้สึกว่าเศร้าและเสียใจมานาน จากที่แบบอยู่กับในสถานที่อะไรที่มันอึมครึมนะคะ น่าเบื่อแบบนั้นอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราเป็น มนุษย์ที่ เป็นความเป็นธรรมชาตินะคะ มี มี เพราะฉะนั้นเราต้องการธรรมชาติเพื่อจะเยียวเยียวยาเราแล้วก็ฮีลใจเรา สิบไม้เท้า คุณใกล้ถึงเป้าหมายของคุณแล้วอีกนิดเดียวเอง เชื่อว่าคุณกำลังทำงานหนักและลงทุนมากๆ ที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จนะคะ ในตำแหน่งหน้าที่การงานเฉลิมฉลองนะคะ ความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นเห็นไหมคะ คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณรอคอยจะคุ้มค่ากับคุณมากๆ คุณรู้ว่าคุณจะเปิดประตูให้โอกาสนั้นหรือเปล่า และคุณรู้ว่าคุณกำลังสร้างงานสร้างเงินสร้างความสำเร็จสร้างการเติบโตมากๆนะคะ เพราะว่าคุณกำลังจะได้ทำในสิ่งที่คุณฝันต้องการธุรกิจ หนทางใหม่ๆ การเลือกการตัดสินใจใหม่ๆ ตำแหน่งการงานนะคะ เฉลิมฉลองในตำแหน่งการงานจากที่แบบทำงานมาหนักมากแล้วก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้ทำธุรกิจใหม่ได้ขยับขยายเติบโต ได้ทำในสิ่งที่ฝันและตั้งใจนะคะ ได้ถึงจุดสูงสุดของชีวิต เป็นเจ้าคนนายคนอะไรแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆ และความรักนะคะ รอเวลาที่จะได้พบเจอพบรักได้ออกเดท หรือว่าได้แต่งงานสร้างครอบครัวมีบ้านนะคะ มีบ้านมีครอบครัวอบอุ่น หรือว่าคุณกำลังเป็นโสดที่แบบเป็นโสดที่สามารถซื้อบ้านได้อะไรแบบนี้นะคะ หรือว่า อาจจะไม่ได้บ้านหลังใหญ่ขนาดนั้น อาจจะมีคอนโดหรือว่าอะไรบางอย่างในของตัวเองก็ได้เช่นกัน หรือว่ากำลังได้ออกเดทนะคะ ได้ออกเดท ได้พบเจอพบรักกับความสุขการเฉลิมฉลอง หรือว่าได้ขยับสถานะความสัมพันธ์กับใครบางคนนะคะ สวยงามมากๆเลย ชาวราศีตุล Temperance เชื่อในสัญชาตญาณของคุณนะคะ ที่กำลังพาคุณไป แปดเหรียญเกิดขึ้น พลังงานบางอย่าง justice take what you need pay what you can สัญชาตญาณกำลังนำพาคุณไปให้ก้าวเข้าสู่สิ่งใหม่ๆที่ดีกว่า เชื่อว่าสัญญาณจาก Earth Sign ไม่ว่าจะเป็นนก หรือว่า ท้องฟ้าหรืออะไรบางอย่างก็ได้ กำลังทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีมากนะคะ การโยกย้ายขยับขยายแล้วก็การเปลี่ยนแปลงนะ การเดินทางไกลแล้วก็การปรับเปลี่ยนสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง การหาสมดุลให้กับตัวเอง การ balance บางอย่างให้กับตัวเอง balance อารมณ์ ความคิดความรู้สึกและจิตใจออกกำลังกายหรือว่างานที่ยุ่งมากๆและเหนื่อยมากๆที่คุณจะจัดการยังไงนะคะ เอาตัวเองออกจากความรู้สึกอึมครึมน่าเบื่อนะคะ ไปสู่สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขกระชุ่มกระชวยแบบธรรมชาติมากกว่านะคะ เชื่อว่าคุณกำลังที่จะได้มีเกณฑ์การเดินทาง หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้หยุดพักผ่อนนะคะ กับเพื่อน หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่ต้องจัดการ นี่คือหนึ่งดาบ การตัดสินใจแล้วก็การจัดการนะคะ แล้วก็ชัยชนะความสำเร็จแล้วก็คำตอบนะคะ คุณจะได้รับคำตอบบางอย่างที่รอคอยมานาน ได้ตัดสินใจกับบางอย่างที่จะทำดีไหม ไม่ทำดีไหม ไปดีหรือเปล่า ไม่ไปดีหรือเปล่า หรือว่าฉันจะใส่ชุดอะไรดี หรือว่าฉันจะได้ตำแหน่งงานนั้นหรือเปล่า คุณจะได้คำตอบแล้วก็ชัยชนะและความสำเร็จแน่นอนนะคะ เชื่อมั่นในตัวตนของคุณ เพราะว่าคุณกำลังเติบโตและพัฒนา ทุกคนกำลังเติบโตและพัฒนามากๆ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าการที่เราเจออุปสรรคอะไรบางอย่าง หรือว่าหลายๆอย่างเข้ามาถาโถมในเวลาเดียวกัน มันทำให้เราท้อได้ แต่เราจะต้องลุกขึ้นมาให้เร็วที่สุด แล้วก็ก้าวต่อไปจนกว่าจนจนประสบความสำเร็จให้ได้นะคะ เก้าดาบ เชื่อว่า คุณพร้อมแล้วที่จะได้ ราชาราชินีเหรียญนะคะ คุณพร้อมแล้วที่จะได้เติบโต ไปสู่ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ของตัวเอง เพราะว่าคุณกำลังอดทนกับตัวเองนะคะ อดทนแม้จะมีความวิตกกังวล แม้จะมีอะไรขึ้นก็ตาม คุณกำลังอดทนกับตัวเอง เพื่อสร้างเนื้อสร้างตัว เพื่อโฟกัสเรื่องของการเงิน นะคะ การเงินทรัพย์สินอสังหา เพื่อก่อร่างสร้างชีวิตใหม่ แม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าต้องอยู่ตัวตัวคนเดียว ต้องอดทนสร้างเนื้อสร้างตัวคนเดียว แต่มันคือความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ความสุขจริง ถึงแม้ว่าคุณกำลังค้นหาตัวตนของตัวเองอยู่ ก็ตาม แต่คุณจะค้นหาตัวตนของตัวคุณเองเจอ ราชินีเหรียญคือคุณค่าแห่งความสำเร็จและคุณค่าแห่งทรัพย์สินเงินทอง หน้าที่การงานการเงิน ความอุดมสมบูรณ์ความสุขแล้วก็การเติบโตนะคะ เรียกได้ว่าคุณกำลัง ทำให้ตัวเองมีคุณค่าไม่ต้องการสิ่งลบๆ คุณปกป้องสิ่งลบๆออกไป ถึงแม้ว่าจะมีความวิตกกังวลการนอนไม่หลับหรืออะไรแบบที่มันคิดฟุ้งซ่าน แต่คุณต้องจัดการตัวเองนะคะ จัดการตัวเองโดยที่เราจะต้องแบบ กระตือรือร้น กระปรี้กระเปร่าออกกำลังกาย ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเครียดนอนไม่ค่อยหลับ นอนเป็นเวลานะคะ รู้สึกว่าร่างกายอ่อนแอลง ออกกำลังกายค่ะทุกคน นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดของยุคสมัยนี้ และทำให้เราดีต่อสุขภาพทางกายใจของเราด้วยนะคะ ทุกคนสำคัญมากๆ และคุณจะรู้สึกว่าอ่อนกว่าวัยและสมวัยลงนะคะ แล้วคุณจะหยุดออกกำลังกายไม่ได้เลยแหละเนาะ ราชินีเหรียญคุณค่าของคุณนะคะ บ่มเพาะเติบโตในทุกวันบอกเลยค่ะว่าคุณจะมีความสุขทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงินและดึงดูดความรักเข้ามาด้วยนะคะ The Sun เกิดขึ้นทุกคน ความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเติบโต หรือกำลังที่จะได้พบเจอพบรักกับใครบางคน หรือว่ากำลังที่จะได้ มีใครเข้ามา ออกเดทกับคุณ หรือว่าจะได้พบรักหรือว่าเดินทาง หรือจะได้มีช่วงเวลาแห่งความโรแมนติกด้วยกัน สองต่อสอง นะคะ อาจจะเดินทางด้วยกัน เอ่อ อยู่ใต้แสงจันทร์ ใต้แสงเทียนอะไรแบบนี้นะคะ The Sun คุณจะมีความรักครั้งใหม่ คุณจะมีชีวิตใหม่ค่ะบอกเลย คุณจะเจอความสุขแห่งชีวิตที่ไม่เคยได้เจอมาก่อน คุณจะเจอคู่ของคุณที่เติบโตไปด้วยกันกับคุณ เติบโตไปด้วยกันมีความรักความโรแมนติกระหว่างกันและกันสวยงามมากๆเลย หรือว่าคุณอาจจะต้องตัดสินใจเลือก เพราะว่าอาจจะมีใครเข้ามาให้คุณได้แบบจีบคุณ หลายๆคนนะคะ The Sun สวยงามมาก เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่า คุณกำลังค้นพบและได้ตามหาในสิ่งที่คุณรอ ไม่ว่าจะเป็นงาน เป็นเงิน เป็นความสำเร็จ เป็นเส้นทางชีวิตใหม่ ที่คุณรอคอยมานานมากนะคะ ชีวิตคุณกำลังสดใส มีความสุขเจริญรุ่งเรืองมากๆนะคะ งานแต่งงานเฉลิมฉลองนะคะ ชีวิตคุณกำลังจะเหมือนกับว่าได้มันโฟลว์แล้วมันสบาย มันมีความสุขมากๆเลย แล้วก็ทำอะไรก็อาจจะเป็นเป้าหมายที่ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองประสบความสำเร็จจริงๆ ราชาดาบแล้วก็อัศวินดาบ แต่ต้อง ได้มาจากการ มีแพลนและเป้าหมายที่มั่นคง แล้วก็เด็ดเดี่ยวกับตัวเอง เพราะว่าอัศวินดาบคือการต่อสู้นะคะ การต่อสู้ การอดทน ได้ผลลัพธ์แห่งความสำเร็จที่กำลังเผชิญ กำลังแลก แลกด้วยความอดทน แลกด้วยการลงทุน แลกด้วยการเรียนรู้ แลกด้วยความสามารถนะคะ เพื่อที่จะได้ความสำเร็จในสิ่งสิ่งนั้นมา ไม่ว่าจะเป็นบ้าน จะเป็นรถ หรือว่าจะเป็นอะไรที่เป็นของใหญ่ๆนะ ต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจจริงๆ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าคุณกำลังได้รับข่าวดี แล้วก็ข่าวสารการติดต่อจากใครบางคนด้วยที่เป็นชาวธาตุลม หรือธาตุดิน ธาตุไฟ ธาตุน้ำนะคะ อาจจะผู้หลักผู้ใหญ่ ให้คำตอบนะคะ ให้คำแนะนำกับอะไรบางอย่าง ในเรื่องของการเงินธุรกิจด้วย สิบเหรียญค่ะ นี่คือคุณกำลังเห็นไหมคะ กำลัง เดินหน้าไปสู่การเติบโต สู่ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งของชีวิต อัศวินดาบคือต้องสู้ ต้องลุย ต้องเหน็ดเหนื่อยนะคะ ถึงจะได้ ต้อง ต้องเหงื่อออกอะ ต้องแบบ ต้องแบบอดหลับอดนอนนะ ถึงจะได้เงินก้อนใหญ่ หรือว่าปลดหนี้ปลดสิน หรือว่าซื้อบ้าน หรือว่ามี ทุกอย่างนะคะ อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งขนาดนี้นะคะ ต้องแลกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อย แล้วก็ความอดทน แล้วก็วิสัยทัศน์จริงๆ วิสัยทัศน์ในการ การลงทุนนะคะ ในด้านอื่นๆ เพื่อที่จะให้เงินเติบโต หรือว่าความอสังหาซื้อบ้านกว่าที่จะผ่อนบ้านหมดกว่าที่จะเป็น โอ้โห เป็นไทยอะไรแบบนี้นะคะ มันต้องใช้เวลามากๆ เพราะฉะนั้นนี่คือความสุขความอุดมสมบูรณ์ ความปลอดภัย แล้วก็ทรัพย์สินเงินทอง เอ่อ ครอบครัวนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างมากเลยที่เติมเต็ม ถูกเติมเต็ม นี่คือความเจริญรุ่งเรืองที่คุณกำลังที่จะได้รับ มากๆเลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ชาวราศีตุล เหมือนกับว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาการทำธุรกิจนะคะ ช่วงเวลาการเติบโต ช่วงเวลาการ ช่วงเวลาการเติบโตจริงๆ opportunity คุณอาจจะมีโอกาสได้สร้าง ธุรกิจหรือทำอะไรบางอย่างเล็กๆเป็นของตัวเองนะคะ มีต้นเงินที่หนึ่งที่สองที่สามแบบนี้ก็ได้เช่นกัน หรือ พบเจอความรักคนรักที่เป็นคู่ชีวิตคู่แท้ที่สร้างไปด้วยกันนะคะ ไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันส่งเสริมกันและกันค่ะ คุณกำลังมีสิ่งใหม่ๆในชีวิตเข้ามานะคะ ความแตกต่างกับสถานการณ์ อะไรบางอย่างที่มันไม่ลงตัวมันจะจบลง แล้วมันจะจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ดีกว่า โอกาสรอคุณอยู่อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความรักการเงินแล้วก็การงานรอคุณอยู่มากๆเลย และนี่คือสิ่งใหม่ ตำแหน่งใหม่ที่คุณจะ say yes หรือ say no อยู่ที่คุณนะคะ อยู่ที่คุณโฟกัสจริงๆ The key กุญแจแห่งความสำเร็จ นี่คือปัญหาของคุณจะถูกแก้ไขค่ะ Coins money will be coming coming to you เงินกำลังจะมาหาคุณ Heart ความรักที่ลึกซึ้งและแสนโรแมนติกกำลังจะเข้ามานะคะ ชาวราศีตุลสวยงามมากๆเลย ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้กันนะคะ พลังงานชาวราศีตุล ไพ่อยากจะบอกอะไรส่งท้ายยืนยันคำตอบ ให้ชาวราศีตุล สี่ไม้เท้าเกิดขึ้นอีกครั้งนะคะ การเฉลิมฉลองความสุขความสุขสนานกำลังจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นงานเป็นเงินเป็นธุรกิจเป็นการเติบโตหรือความรักกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Contentment Celebration นะคะ Prosperity ค่ะเจริญรุ่งเรืองความสุขความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณชาวราศีตุลวันนี้สวัสดีค่ะ